สวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับผมตอนนี้ช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมื้อนี้มาในวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับกับ อ่ายามแลงนะครับผมมามื้อนี้ระบบสายนะครับเพิ่งเฮ็ดแล้วนะครับผมมาขอบคุณลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับก็ต้องขอโทษนำที่ลูกค้าบ่ทันสินค้านะครับผมหลายตัวเนาะ
ครับผม
นะครับผมบางอย่างกะ บางอย่างกะออกไวบางอย่างก็ออกช้านะครับเอาเอาเอาตามที่สะดวกเนาะ
ครับผม
บ่มีหน้าม้านะครับผมไผซื้อได้ก็คือซื้อเลยนะครับผมขายให้ทุกคนนะครับผม
ครับ
นะครับผมส่วนมากนะครับอ่ะมื้อนี้อ่าจะเป็นระบบสายน่าจะเป็นรอบสุดท้ายเนาะ
ครับผม
รอบสุดท้ายก่อนเดี๋ยว อีกช่วงผมบ่แน่ใจว่าช่วงใดนะครับเพราะว่าผมน่าสิ อาทิตย์หน้ามีงานงานนี่เนาะ
ครับผม
วันที่ยี่สิบเอ็ดอยู่ บ้านน้องน้องน้องซิม
บ้านหนองสิม ตำบลโคกล่าม
อำเภอ
อำเภอจตุรพักตรพิมาน
อ๋อนะครับผมอาจสิหลังจากหันกันเลยนะครับจังสีไรกับต้องเบิ่งก่อนนะครับผมอ่ะช่องทางการติดต่อนะครับผมเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่นะครับผมแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมมาสินค้าตัวแรกนะครับผมเป็นสายลำโพงนะครับเป็นสายลำโพงแท้นะครับตัวนี้เนาะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ
ครับผม
นี่นะครับยี่ห้อนี้เนาะซาวอะไรนั่นนี่เนาะเอา
เอ้า
อ่านนะ
ควาย ควาย
ครับบอกกิ่งบันไดนะครับผมนี่เอานะครับผมมีอยู่อ่ะ กะสิบหกเมตรนะครับผมสิบหกเมตรนะเป็นสี่ข้อนะครับน่าจะเป็นสอง สี่คูณหนึ่งจุดห้านะครับผม
อืม
เห็นเป็นเบสได้นะครับสายลำโพงแท้นะครับเพื่อเป็นห่วงนะครับผม สายลำโพงแท้ทำเป็นเบสก็ได้เนาะนี่หนึ่งจุดห้านะครับผม อ่าสิบหกเมตรนะครับผมเสียนี่ อ่าเจ็ดร้อยบาทรวมส่ง
ครับผม
อ่าเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมรับเองเดี๋ยวลดให้เนาะรับ
ครับผม
เองเดี๋ยวลดให้นะครับผม ต่อไป นะครับผม สิบเจ็ดเมตรเนาะ
ครับผม
สิบเจ็ดเมตรเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันเนาะ
ครับผม
สเปคสายเดียวกันตัวนี้อ่าแปดร้อยรวมส่ง
ครับ
นะครับผมแปดร้อยรวมส่งนะครับผม สายนะครับผมทักให้อย่างดีนะครับสาย ทักอย่างดีนะครับผม อ่าต่อไปยี่สิบห้าเมตรนะครับผมมีอยู่สองสองชุดนะครับผม
เป็นสี่คูณหนึ่งจุดห้าครับ
อ่า อ่านะครับผมมีอยู่สองชุดชุดนี้เอาไปอ่า ชุดละพันนะครับผมนี่นี่พันหนึ่งนี่พันหนึ่งนะครับร่วมทรงเนาะ
ครับผม
เอาร่วมทรงไปเลยนะครับผมรับเองกะเดี๋ยวลดให้นะครับผมเป็นสายลำโพงแท้นะครับผมบางอย่างที่บางอย่างบางอย่างเขียนยี่ห้อสายกับสีพยายามอ่านเนาะ
ครับผม
บางอย่างนะบ่เห็นมันก็บอกบ่ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะ
ครับ
อ่ะ อันนี้ก็เป็น พวกสายสัญญาณนะครับแต่ว่าเป็นหัวแจ็คโฟน
ครับผม
หรือว่าใครจะอ่า เอาไปอ่าพวกประยุกต์นะครับผมประยุกต์เปลี่ยนเป็นหัว
ครับผม
เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้เนาะ
ครับผม
นะครับผมนี่ มีทั้งหมดอยู่ยี่สิบสองเส้นนะครับยี่สิบสองเส้น
ครับ
หัวตรงนี้เป็นหัวแบบนี้นะครับผมนี่ยี่สิบสองเส้นบางบางอันก็จะเป็นโค้งสีนะครับบางอัน บางอาจจะเป็นโค้งสีเนาะนี่ เอาเอาไปสี่ร้อยรวมส่งนะครับผม
สี่ร้อยรวมส่ง
แมนรับเองรับเองกับจ้างเดี๋ยวลดให้เนาะ
ครับผม
นี่นะครับผมให้ทั้งหมดนี่เลยนะครับผม สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมอ่ะ ตัวนี้เป็นหัว เอ็กซ์ อาร์
หัวท้าย
หัวหัวท้ายนะครับผม เอ็กซ์ อาร์ หัวท้ายมีทั้งหมดอยู่สิบเส้นนะครับผมกะไม่ต้องห่วงครับ มูนี่ก็คัดมาแล้วนะครับผม ขาดมากแล้วเนาะแต่ว่าก็สิมีสั้นกับยาวเนี่ยเนาะ
ครับผม
ก็สิมีทอทอกันเนี่ยก็สิมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดเซนนะครับผมเจ็ดเซนสั้นๆเนี่ยสิมีอยู่สามเซนนะครับผมเอาชุดนี้สิบเซนเอาไป ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งห้าร้อยรับเองนะครับผมโอ้สิบเส้นคุ้มเนาะ
ครับผม ครับผมคุ้มมาก
ถ้าค่าหัวกับอะไรแล้วนะ นะครับผมไม่ได้แน่นอนเนาะค่าหัวเนาะอ่ะดอกไอดีบาทเนี่ยได้ไล่แล้วเนาะ
ไม่ได้ ดอก ไอ ดี อ่าเซกิ
หก หกโอห์มเนาะ
ครับผม
หกโอห์มนะครับผมมีทั้งหมดอยู่ สักดอกห้าดอกนะครับผมบางดอกก็บ่มีสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์มันหลุดมันอันนั้นไปนะครับผมแต่ว่าอ่าดอกเดิมทุกดอกนะครับผมนี่
ห้าดอก
ง่ายดอกนี้เบิ้งนะ นะครับผมนี่เดี๋ยวง่ายให้เบิ้งทุกดอกนะครับผม เอาดอกละหนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบบาทนะครับผมดอกเดิมๆนะครับผม นี่นะครับผมเดิมๆทุกดอกนะครับผม บรวมทรงนะครับพาทรงบวกดอกละร้อยนะครับผมบางอันไม่มีสติกเกอร์นะครับผมมันหลุดไปนะครับผมแต่ว่าเป็นดอก ไอ ดี ทั้งหมดนะครับผมหรือว่าอ่าน้องไอบ้าอันบ่
ครับผม
นะครับผมนี่ฮะ นะครับผมสวยๆเอาเบิ้งเบิ้งนี่น้ำเนี่ยเบิ้งทุกหนาเลยนะครับผม ดูทุกหน้านะครับผมนี่นะครับผมสวยๆเลย
ยังไงเลย
ตึงหักเลยยังไม่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทรับเองให้ดอกละหนึ่งพันแปดร้อยถ้วนนะครับผมเอา บ่ได้ยังไรดอกนะครับช่วงนี้นะครับผม ของก็กำลังขึ้นครับสิบแปดนิ้วนะครับมีอยู่หาดอกนะครับผมเอาดอกเดียวก็ขายเนาะเพราะมันมีเศษเข้ามานะครับผม
ครับผม
เพราะว่ามันมีเศษเข้ามาหนึ่งดอกผมก็ขายนะครับผมอ่ะ ครับ อ่ะตัวนี้ power เหลือหนึ่งแท่นนะครับผม เหลือหนึ่งแท่น
เหลือเป็น power แอล เอ็กซ์ เจ เอ็กซ์ แอลแปดพัน
ตัวนี้สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผมบ่ขาดเนาะนี่ สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับ ผมก็เลยบริแกะแต่สเปคมันมีบอกนะครับผมสเปคกับซีโออยู่ประมาณห้าร้อยวัตต์นะครับห้าร้อยห้าร้อยวัตต์ทวนๆนี่แหละนะครับผมตัวนี้นะครับสเปคมันมีบอกนะครับ ตัวนี้เอาไปสักอ่า สามพัน สามพันบาทถ้วนนะไปนะครับผม สามพันบาทถ้วนเนาะรับเองไปไหมนะครับผมนี่ นะครับผม สวยๆเบื้องด้านหลังนี่มุนด้านหลังเลยปะ นะครับผม นี่สติกเกอร์บ่ขาดนะครับผมนี่สติกเกอร์ไม่ขาดเนาะนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมสามบาทค่าส่งคิดตามจริงนะครับ อ่ะแหลมมายังอยู่นะครับผมพวกแหลมนะครับผม แหลม เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นะครับผมเป็นว่ายเทียมเนาะง่ายๆครับเป็นว่ายเทียม
บีเอ็ม
แต่ว่าตัวมันเป็นของแท้แน่นอนนะครับนี่ก็ตัวละทอเก้าหรอไปหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อย
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรับเองกับพันสองไปนะครับผม พันสองหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทร่วมทรงไปเลยนะครับผมตัวละเอาง่ายหนาบ้างนี่แหละ ข้าวสนิมกินบ่สนิมกะ บ่ค่อยกินกะมีเนี่ย บางตัวนะครับผมส่วนมากก็สิเป็นเหลี่ยมๆบางสีแล้วเนาะนี่ ส่วนมากเป็นเงาเงาๆบางสีครับ นี่นะครับผม นี่นี่นะครับผม วันนี้ลูกน้องร้ายนะครับผมนี่ ลูกน้องร้ายนะครับผม โอ้สายพ่วงชุดนี้คือเอามาตาเถอะนะครับผมมายังอยู่อยู่ ตัวนี้เป็นหัวใหม่นะครับผมเป็นหัวใหม่ทั้งชุดนะครับผมมีห้าเส้นอ่าอันนี้สามร้อยร่วมทรงนะครับผมมีห้าเส้นนะครับผม สามร้อยรวมส่งหัวใหม่นะครับผมเนี่ย อันนี้หัวใหม่นะครับผม สามร้อยรวมส่งนะครับ นะครับ เอาสายนะครับผมเอาสายสัญญาณนะครับอันนี้ สายสัญญาณสายสัญญาณนะครับ อันนี้สิบห้าเมตรเนาะ
ครับผม
หนึ่งเส้นของมิซูมิป่ะครับ
มิซูมี่ครับ
ยี่ห้อสายมิซูมิอ๋อนี่ครับยี่ห้อสาย
อืม โฟกัส
เดี๋ยวโฟกัสก่อนครับกล้องผมนี่ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวมาโฟกัสนี่ได้แล้วนะครับนี่ อ่าเส้นนี้สองร้อยห้าสิบร่วมทรงนะครับผม เส้นนี้สองร้อยห้าสิบร่วมทรงนะครับผมนี่ไปสิบห้าเมตร
ครับ ครับ
อันนี้สิบเมตรนะครับผมสิบเมตรจะเป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ หนึ่งเส้น แล้วก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็โฟน
ครับผม
อีกหนึ่งเส้นอ่าสองเส้นนี่ สามร้อยรวมทรงนะครับผม
โอ้โห ตัวนี้แป้ง
สามร้อยบาทรวมส่ง
วลิต
นะครับผมนี่สองเดสองเส้นนะครับสามร้อยบาทรวมส่งนะตัวนี้เออยี่ห้อยัง
ตอนนี้เป็นสายของ
ของยัง
บี เอส แอล
เออ เอาโอเค ตัวนี้เป็นของสิบสองเมตรเป็นของอ่า ซี เอ็ม
ซี เอ็ม เอ็ม สองสามสองสี่
นะครับผม ซี เอ็ม ตัวนี้เอาไปอ่า คู่นี้เอาไป สามร้อย แปดสิบบาทเนาะ
ครับผม
รวมส่งตกเสียละร้อยเก้าสิบเนาะ
ครับผม
นะครับผมนี่ นะครับผมสิบสองเมตรนะครับหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ หัวถ่ายนะครับผม หัวหัวท้ายนะครับเดี๋ยวอันนี้ลูกยางบ่ยากนะครับผม เดี๋ยวหาให้ลูกยางได้ไปเอาลูกยางมาใส่หัวนี้นี่แหละ
ไปเลย
นี่ครับเอามาใส่เลยแม่นใส่ให้เพิ่นเห็นเลยนะครับผม อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ที่เดิม
อยู่ในเกะอยู่ในเกะ เดี๋ยวหาใส่เพิ่นกระไดนะครับเราประกันเลยว่าตรงนี้ผมสิใส่ลูกยางสิให้ทุกหัวนะครับผมนี่ นี่นะครับผมถ้าเป็นพวกสายสมบูรณ์นะครับส่วนมากมันจะมีลูกยาง
แต่ไม่ใช่คนเก่ง
ในกล่องนั่นแหละในกล่องน้อยๆล่ะในกล่องอันไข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 ควงโทรศัพท์ไหม เออนั่นแหละนี่นะครับผมนี่เอาครับเอาตัวนี้ขายปะ
หกสิบหกสิบ อะไร
แปดสิบ
หกสิบหกสิบแปดสิบ
สูงอ่ะสูงแปดสิบนะครับผม
อ่ะเอาใส่
สูงแปดสิบอันนี้ต้องเอาโต๊ะตัวนี้เอาไปสัก แปดร้อยบาทไปนะครับผมแปดร้อยบาทไป โต๊ะนะครับผมโต๊ะว่างมีว่างยังได้เบิดนะครับว่างของอะไร
ความขอบเล็กครับ
อันนี้อันนี้ขอบเล็กหัวมุมนะครับผมอ่ะแปดร้อยบาทเนาะ ไปนะครับผม
ครับผม
แปดร้อยบาทอ่ะอันนี้ตู้นะครับผม ตู้เสียงกลางหนึ่งคูณหนึ่งนะครับผมเหลือสองใบสุดท้ายนะครับผม สภาพบริท่าสีนะครับผมอันนี้คือแค่เซ็ตซื่อๆนะครับผม เซ็ตใส่น้ำยานะครับเงาปานนี้นะครับสภาพยังสวยเลยขอบเล็กนะครับผมเป็นตู้ห้อนโหลดนะครับเป็นห้อนโหลดใหม่นะครับผมห้อนโหลดใหม่เนาะนี่ นะครับผม ห้อนโหลดใหม่หน้าตะแกรงปั๊มนะครับหน้าตะแกรงปั๊มขอบเหล็กนะครับผม
ฟิลเตอร์
นะครับฟิลเตอร์พร้อมนะครับผมขอบเหล็กฟิลเตอร์เนาะหน้าตะแกรงปั๊ม นี่ด้านข้างครับเงาๆเลยนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับเนาะตามสภาพนะครับผมแต่ว่าไม้ยัง แน่นๆนะครับผม แน่นๆนะครับตึงๆเลย เอาไปใบละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมตู้เป้านะครับผมรับเองราคาส่งคิดตามจริงนะครับ นี่นี่นะครับสวยๆเลยนะครับผม เบิ่งครับสวยๆเลยอันนี้เซตน้ำยานะครับผมไม่ได้ทาสีนะนี่เซตน้ำยาซื้อยังเงานะครับผม ตัวนี้ปลั๊กไฟตัวนี้ยังอยู่นะครับผมเอา ปลั๊กไฟตัวนี้ยังอยู่นะครับผมนี่ ปลั๊กไฟหันมาทางมาทางนี้ พร้อมกล้องนะครับผม นี่นะครับผมประมาณนี้ขาวๆนะครับผมเอาไปตามสภาพนี้ เอาไปเอา พันหาร่วมทรงไปนะครับผม
เบเกอร์ร้อยแอมป์
รับเองให้พันซีไปนะครับผม
เบเกอร์ร้อยแอมป์
เนี่ยครับผมขายอันนี้ขายบอกตรงแล้วขายขาดทุนเลยเนี่ย เอาตรงๆเลยนะครับผมมันอยู่โดนแล้วแหละ จริงๆแล้วแต่แม่นผมบ่มีนะครับผมก็ทิดอันนี้แหละ เอาหันมานี่ผมจะเอาแต่ข้างหลังนี่นี่ผมจะเอาแต่ข้างหลังนี่แหละนี่ คุ้มแล้วนี่ซื้อไม่กับนาทีแผ่นๆหนึ่งนี่ย่างละแผ่นนี่ก็ถือว่ามันตก
แผ่นละพันกู
อืมนะครับผมนี่นะครับ คุ้ม นะครับผม คุ้มแน่นอน
เอาสเต็กครับ
อ่ะสเตตเนาะ
ครับผม
สเตตรัดของเอาไงหรือว่าสายรัดของอะไรครับเอาแล้วถ้าไผสีซับมียังไงเนาะ
ครับผม
อ่าประมาณยาวนะครับยาวประมาณสิบเมตรนะครับผม อ่าหนากับประมาณ อันนี้นี่จากนี้นี่ก็สองนิ้วนะประมาณสองนิ้ว
สว่าง
สองนิ้วนะขันเลยครับขันเก็บรถจังหวะเคียงเก็บของไปเลย อ่าสีส้มนี่สภาพสวยนะครับ สายสีส้มนี่สภาพสวย
ครับผม
อ่าสวยซ้ำ ซ้ำไม่เลย ตัวนี้เอาไปมีสองตัว
ครับ
เงาความยาวประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตรสิบสองสิบเมตรสิบเอ็ดเมตรประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เอาไป อ่าสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งรับเองให้สี่ร้อยถ้วนนะครับผมไปเส้นละนะครับเส้นละสี่ร้อยห้าสิบรวมส่ง รับเองให้เส้นละสี่ร้อยนะครับผมไปนะครับผม นี่ครับที่สมเนาะมันสภาพมันมันเหมือนใหม่จริงนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้กับความยาวทอกันนะครับผมสภาพกะ บอบอสวยปานใดเอาตรงๆนะครับ ตัวนี้ก็สิเอา เอาตัวละ อ่า สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมสี่ร้อยรวมส่งสามร้อยห้าสิบรับเองไปนะครับผมตัวนี้เนาะ นี่นะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับผม มูนี่กับความยาวอะไรเลี่ยกันนะครับผม ไล่เลี่ยกัน ตัวนี้ก็เอาเอาสองตัวนี้แหละนะครับผมเอาราคาเดียวกันเลยก็ได้นะครับผม เอา รับเองตัวละสองร้อยห้าสิบรับเองตัวละสองร้อยห้าสิบร่วมทรงตัวละ อ่าสามร้อยนะครับผมเอายังไงนะครับผมนี่ ตัวละนะครับผมให้ราคาเดียวกันนะครับผมนี่ ให้ราคาเดียวกันไปนะครับผม
ไอเอาตัวนี้นะ
อันนี้แหลมนะครับผมแหลมค่อมห้าสิบนะครับผม
ของ
เดิมๆไว
ของโปรยูโรเทค
ไวแท้นะครับผมหันขึ้นมาเบิ่งเนี่ย ไวไวแท้นะครับผมเดิมๆเลยนะครับผม เอาไปตัวละรับเองตัวละหกร้อยไป
ครับผม
รับเองหกร้อย ถ้าร่วมส่งเดี๋ยวจังคิดเนาะคิดตามจริงเอาค่าส่งบวกเอาสิรถค่าส่งบวกตัวละห้าสิบบาท
ครับผม
ตัวละหกร้อยห้าสิบร่วมส่งรถ
โอเคครับ
เนี่ยนะครับผมอันนี้
เอาเอาตัวนี้นะ
network ของอ่าเบสเนาะเสียงแหลม
ครับผม
เฉพาะเสียงแหลม เบสเอาตัวละตัวละร้อยไป
จัดไป
ตัวละร้อยนะครับผมตัวละร้อยเอาเฉพาะเสียงแหลมเนาะ
ครับผม
เฉพาะเสียงแหลมนะครับผมเอาราเป็ดนะครับราเป็ดนะนะครับผม นะครับผมผมเสนอให้เพิ่นไปเลยนะครับผมอันนี้ mix นะครับผมไมโครเทคนะเนาะ
ครับผม
อ่ะสภาพเหมือนใหม่เนาะ เอามาเบิ่งชมหน้าชมตาเอฟเฟกต์นะครับผม
โอ้แมนเหมือนไหมของไม่เกือบเป็นของไม่หักหัก
ซ้ายกระรุดเหรอ
ใส่ปักซื่อๆนะครับ
สภาพเหมือนไม่เอาสองพันหาไปนะครับผมสองพันหาร่วมทรงไป
มีสี
เออรับเองให้สองพันสี่บ่เอานะครับผมนี่
จัดไปครับ
นี่นะครับผมสภาพสวยๆเลย
เล่นบลูทูธ
นะครับผม
ยู เอส บี ได้เรคคอร์ดได้แจ๋วขนาด
อืม นะครับผม เดี๋ยวถัดมาหน่อยเฮ็ดคลิปแยก
ครับผม
อ่ะอันนี้ขานะครับขา ขาโตะนะครับผมมีแต่ขาตัวนี้สูงหกสิบ อ่าสูงหกสิบหก หกสิบหกสิบร้อยยี่นะครับเอาไงด้านด้านยาวนี่นะครับผมร้อยยี่เนาะ กว้างกับหกสิบสูงกับหกสิบเอาเอาตัวนี้เอาไปสัก หกร้อยบาทร่วมส่งไปนะครับรับเองให้ห้าร้อยนี่นะครับผมเป็นขาเหล็กนะครับว่าเป็นขาเหล็กตัวนี้เป็นขาเหล็กเนาะนะครับผมนี่ขาเหล็กเนาะ อันนี้เหลือตู้ออเดอร์หกนะครับผมสิบแปดนิ้วออเดอร์หกขออ่าขอบเหล็กไม่อัดแท้ยี่สิบมิล นะครับผม นะครับผม ผมรีวิวช่วงประมาณสี่หาโมงแรกนะครับผมเขาจะมาขายของลาบเป็ดนะครับลาบเป็ด นะครับผม นะครับผมเอาใบละพันสี่ครับเหมือนเดิมสภาพมันสวยพายเห็นสภาพแล้วอยากให้มาเบิ่งสภาพเองนะครับผม ใบละพันสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม
ตัวนี้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ติดมัดจำทางซูสุราษฎร์บ่ผมไม่แน่ใจนะครับผมนี่เทอร์โบติดมัดจำแล้วเรียบร้อยเหลือเหลือแต่ รอส่งนะครับ นี่นี่รอส่งโอนเงินโอนเงินแล้วก็รอส่งนะครับผม ใบละ บ่รู้ว่าสุราษฎร์เท่าไหร่นะครับผมตีน้ำเพิ่นใบละห้าร้อยนะครับผมเอายังไง มันก็ต้องพุ่นละนะครับผมส่งตู้เบียดนะครับผม นะครับผม มียังอีกเนี่ย เอา step down เอาตัวสมบูรณ์ก่อน ตัวสมบูรณ์ตัวนี้ครับเอาหาพันเก่าครับร้อยแอม เข็มทุกอย่างปกตินะครับผมครบหมดนะครับผม
ของสยามนีออนนะครับ
อ่านะครับผมหาพันเก่าเนาะ
ครับผม
ไปเอาพิเศษไปเลยหาพันเก่าผมร่วมส่งให้
มี
ส่งให้พร้อมเอาเอาคากรถวะรับเองกับรถให้นะครับผม
อ๋อ
นี่ทั่วทั่วประเทศไทยครับผมส่งให้เลย อ่ะแล็กนะครับผมแล็กแปดยู แล็กแปดยูลึกสิบหกนะครับผมร่วมฟ้าลึกเท่าไหร่
รวมฟ้า ยี่สิบสองครับ
เรื่องฟ้าอะไรครับลึกอ่าเอาไงว่า power เงา สิบเก้านิ้วกะเขาได้นะครับปิดได้เลยนะครับผมเปิดด้านในเบิ่งได้ละ เปิดด้านในให้เบิ่งได้ นะครับผมโอ้เสียง เสียงครับเอาตามเอาดีครับเอาบ้านๆเท่านี้ละ นะครับผม บ้านๆเท่านี้ละเอา มันยังเสียงหมาเสียงนกเสียงไก่เอาเป็นธรรมชาติดีนะครับผม ธรรมชาติดีอะ ด้านในนะครับผมด้านในเอา สองพันสามร้อยบาทราคาเดิมนะครับผม สองพันสามร้อยบาทราคาเดิมอ่า ส่งบ่ร่วมส่งเลยบ่
รวมส่งเลยก็ได้
ร่วมส่งเลยเนาะ เอาเอาร่วมเอาเรื่องสีจ้ะครับผมไปอะเอาร่วมส่งแต่แถวภาคอีสานกันแล้วกันเนาะ อย่างหน่อยก็มันก็บ่ได้ดีโตคือจังแถวภาค <laughs> พวกอ่ะ
บ่ได้เทื่อคือทางอื่น
แม่นครับแม่นครับแต่ถ้าทันภาคอีสานภาคอีสานก็สิถูกแน่นะครับผมแต่ว่าก็บ่ได้ถือนี่กันหลายดอกแต่ว่า เอาแฟร์ๆเลยครับผมเอาร่วมส่งทั่วประเทศไทยล่ะไปเอาราคานี่ล่ะ เอา สองพันสามร้อยนะครับผมเอา
ขาดทุนอีกแล้ว
มันจังสิว่าผมบ่ได้สองมาตรฐานนะมาตรฐานเดียวไปเลยนะครับผมนี่นี่ฝา
ยอมขาดทุน
นะครับผมนี่นะครับผมฝาเอาด้านในประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม สภาพนี่แหละนะครับใช้งานได้ปกติใช้งานได้ปกติเลยนะครับ อืมนะครับผม นี่นะครับผม โอ้ลูกน้องครับครบขั้นเลยครบขั้นนี่บักหนึ่งครับเออครบขั้นเลยนะครับผมวันนี้เฮ้ยมีงานก็มีอีกสีนะวะ
สวัสดีครับสวัสดี
ประมาณนี้นะครับผมอ่ะสนใจตอนไหนก็จังติดต่อเข้ามานะครับผมฝากไปฝากไปติดตามน้ำนะครับผมอ่าช่องเพจนะครับเบนซาว อ่ารายละเอียดนะครับผมแฟนเพจแฟนเพจนะเอาง่ายๆครับผม เบนซาวแฟนเพจพิมพ์เบนที่เราครับง่ายดีนะฝากติดตามน้ำนะครับผมไปอยากจ้างการจ้างงานนะครับ อ่าติดต่อได้คือกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมมอนิเตอร์มีอยู่นะครับผมมอนิเตอร์มือหนึ่งนะครับผมก็ยังพอมีอยู่สิบสองนิ้วนะครับผมคร่าวๆนะครับเดี๋ยวสินค้าเขาอยู่มือใดก็สิแจ้งไปนะครับ